ร่วมแตกมุมข่าวโดยไทยประกันชีวิตมากกว่าการประกันชีวิต ริมภูการ์เด้นรีสอร์ท รีสอร์ทชีวภาพปลอดสารเคมี ผลิตภัณฑ์ชีวภาพกรีนลีฟ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม
สวัสดีครับ
ค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ชั่วโมงข่าวรอบสัปดาห์ Weekly Round Up นะคะอยู่กับดิฉันรัตนันท์สิริวลีสุนิธิและคุณเฉลิม Pat Vatcharatanon ค่ะสำหรับ Weekly Round Up นะคะก็จะเป็นการรวบรวมประเด็นข่าวเด่นในรอบสัปดาห์เข้ามานั่งพูดคุยกันในรูปแบบมุมมองที่แตกต่างออกไปนะคะและสำหรับวันนี้ค่ะตรงกับวันที่ 30 มีนาคมนะคะซึ่งก็เป็นวันที่มีการเลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภาค่ะและตอนนี้นะคะก็มีผลคะแนนอย่างไม่เป็นทางการออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาคุยในประเด็นนี้กันและก็ยังมีอีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจค่ะนั่นก็คือความเคลื่อนไหวของทางกปปสนะคะเพราะว่าก็ได้มีการนัดเคลื่อนพลอีกครั้งหนึ่งนะคะในวันที่ 1 เมษายนยังมีเรื่องราวที่น่าติดตามอีกมากมายเลยนะคะเพราะว่าก่อนที่จะเริ่มต้นรอบสัปดาห์ใหม่คุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดข่าวที่น่าสนใจนะคะและสำหรับในช่วงนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะมาคุยกันในเรื่องของคลิปจากทางโซเชียลเน็ตเวิร์กนะคะซึ่งเป็นคลิปที่ชื่อว่าคนรวยใจร้อนกับตำรวจใจเย็นนะคะซึ่งเรื่องราวนี้นะคะก็เกิดขึ้นนะคะโดยที่มีรถเก๋งหนึ่งคันค่ะก็ขับมาแล้วก็อยู่ในลักษณะที่คล่อมเลนตำรวจก็เลยเรียกเพื่อที่จะแจ้งข้อกล่าวหาแล้วก็เกิดมีการโต้เถียงกันจนเหมือนมีอารมณ์ฉุนเฉียวเกิดขึ้น
อืม อือฮึอือฮึ
เห็นว่าตอนนี้มีคลิปให้ดูด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันค่ะ
ครับ
คุณด้วยเหรอ
ฮะ
ถนนต้องหนีคุณด้วยเหรอ
ก็ไม่รู้สิส่วนมากก็จะเป็นอย่างนั้นถ้าบอกว่าให้ขับรถไปสนนี่
เฮ้ย เฮ้ยผมไม่ได้ขับรถมอเตอร์ไซค์คุณแกล้งบ้าเปล่าตำรวจ คุณมันอะไรของคุณน่ะ
จะเป็นอะไร
เฮ้ยก็ไปดิผมไม่ได้ฆ่าคนตาย
รู้แล้วว่าไม่ใช่ฆ่าคนตาย
ไม่ก็ไปดิก็นำไปดิ
จะไปหรือเปล่าล่ะ
เอาจะรออะไรอ่ะฆ่าคนตาย ทำไมอ่ะ
นะ
ทำไมอ่ะมีผิดอะไรเหรอ
อายุเท่าไหร่อ่ะ
ตำรวจ
เฮ้ย
เราไม่ได้อายุเท่า
ใจเย็นมาก
ทำไมอ่ะ
กันนะ
เลยนะ
คุณเป็นพ่อผมเหรอ
ไม่ใช่พ่อก็จะมาพูดอย่างนั้นไม่ได้นะ
ไม่เกี่ยวผมไม่ได้หยาบทำไมคำว่าหยาบเหรอมีกฎหมายข้อไหนผมเรียนกฎหมายมาทำไมเหรอคุณ
อย่าสิ เรียนกฎหมายมาจากสำนักไหนเนี่ย
ทำไมอ่ะผมนิติศาสตร์ทำไมเหรอเฮ้ยคำว่ามันผิดกฎหมายด้วยเหรอ
มันไม่ผิดหรอกแต่ว่ามันไม่เหมาะกับสถานภาพ
ผิดป่ะ ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวคุณก็พูดกับผมมาดิ
อายุอย่างเรานี่จะมาพูดคุณพูดมึงได้ยังไง
เฮ้ยไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวผมเปิดบริษัทครับทำไมเหรอครับ
ไปงั้น
ผมผิดอะไรเหรอครับ
ขับรถกลับลองดูซิว่าคุณจะไปไหมสน
โอ้โถสน.ดินแดงอยู่ตรงนี้ผมรู้จัก
เออนั่นแหละเชิญ
โถคุณก็ขับไปดิ คุณก็ขับมาดิไปดิ ทำไมผมต้องหนีด้วยอ่ะเฮ้ยคุณผมผิดอะไรเหรอ
ขับรถเลยขับรถเลย
มาคุณลงเนี่ย
เชิญครับ
ไม่ผมผิดอะไรเหรอผมขับแค่นี้ผมไม่ได้ขายยาบ้านะผมไม่ได้ฆ่าคนตาย
รู้แล้ว
ไปดิไป หนอนแดงอยู่แค่นี้ป่ะ นะคุณอย่าพูดมากจะปรับกี่หมื่นผมก็ปรับนะคุณอย่าพูดมากเข้าใจป่ะ นะคุณอย่ามาขู่ผม
ครับครับ
นะผมจะบอกว่าผมแหมผมไม่อยากจะคุยด้วย
ตำรวจใจเย็นมากๆเลยนะคะ
เป็นไง ต้องชมเขานะต้องชมเขานะ
แล้วสีหน้าก็ยังยิ้มอยู่ตลอดเวลานะคะเนี่ย
คือตำรวจคนเนี้นะเป็นตำรวจชั้นประทวนคือไม่ใช่ชั้นสัญญาบัตรตำรวจที่เป็นชั้นประทวนเนี่ยความจริงข้อกฎหมายเขาไม่ค่อยแม่น
อืม ค่ะ
นะฮะแต่ว่าจิตใจเขาเนี่ย คือคลิปอันเนี้ยทำให้ภาพของตำรวจดีขึ้นมามากเลยนะฮะทีนี้
ค่ะ
ผมเดาเหตุการณ์อย่างเงี้ยนะคือคล้ายๆว่าคนคนหนึ่ง ก็น่าจะมีตังค์อะขับรถเบนซ์น่ะ
อืม
นะฮะ ขับรถผิดกฎจราจรตำรวจเขาเรียก
ค่ะ
แกก็เลยป่วน นะวิธีการเนี่ยคือป่วนตำรวจ
อืม
นะฮะทีนี้เรื่องนี้เนี่ยมันจะไม่มี เรื่องอะไรมากมายหรอกถ้าคนคนนี้ไม่ใช่ คือคลิปนี้เขาเป็นคนถ่ายเองนะ
ค่ะ
คนที่ป่วนตำรวจเนี่ย
ถ่ายเองโพสต์เองนะคะ
คือสมัยเนี่ยบางทีคนเราเนี่ย ชอบทำสื่อ ชอบออกสื่อชอบทำคลิปแล้วก็ออกคลิปเองแต่จริงๆเขาไม่มีวิจารณญาณนะคลิปที่เขาออกมาจะเป็นผลยังไง
อืม ค่ะ ค่ะ
ปรากฏว่าคลิปเนี่ยออกมาแป๊บเดียวนะ สงสัยโดนด่าตึมเลย
อืม
ลบไปแล้วนะ
ใช่ค่ะ
ฮะทีนี้เรื่องมันอย่างนี้ มันคงไม่ดังมากอะถ้าคนคนนี้ไม่นามสกุลพวงราช
นามสกุลพวงราช
นะฮะข่าวกระแสหนึ่งก็บอกเป็นลูกของคุณยันยง
อืม
อีกกระแสหนึ่งก็บอกเป็นหลานของคุณยันยง
ค่ะ
คุณยันยงพวงราชนี่ก็เป็นรัฐมนตรีช่วย
อืม
ว่ารักษาการรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ นะฮะ ลูกหรือหลานก็ไม่รู้แต่ยังไงก็เป็นญาตินะ
ค่ะ
ออกมาอย่างนี้เนี่ยในที่สุดแล้วตัวเขาเองเนี่ยไปขอโทษนะเห็นไหมเนี่ย
ตามภาพนะคะได้มีการเข้าไปขอโทษเรียบร้อยแล้วจับมือกันด้วย
เข้าไป ขอโทษ ก็ แต่ว่าผมว่าคนในสังคมปัจจุบันเนี่ยนะ บางทีเนี่ยเขา วิธีคิดเขาหรือวิจารณญาณเขาเนี่ย
ค่ะ
มันแปลงๆยังไงก็ไม่รู้
อืม
ไม่รู้ผิดไม่รู้ถูกแต่ว่ามันอาจจะเคยเกิดกรณีอย่างนี้ขึ้นมาแล้วใช้วิธีป่วนตำรวจให้มึนอย่างเงี้ยแล้วได้ผลก็ได้
ค่ะ ค่ะ
ตำรวจไม่จับอ่ะเพราะว่าไม่รู้จะจับยังไงคือโดนใส่แล้วจนมึนน่ะนะฮะ
อืม ค่ะ
วิธีเนี้ยมีคนทำเยอะเหมือนกัน
อืม
บางทีก็เราก็เคยเห็นคลิปนะบางทีผู้หญิงก็เหมือนกัน <laughs> ก็ทำเหมือนกันในนี้ก็คงจะเลียนแบบมานะฮะแต่ว่าทำแล้วภาพไม่ดี
ค่ะ
นะฮะในขณะเดียวกันก็เห็นใจตำรวจก็เอากำลังใจช่วยตำรวจแล้วกัน
ทางตำรวจเองนะคะเขาบอกว่าพบเจอเป็นประจำเลยกรณีแบบนี้นะคะแต่ก็พยายามทำใจให้เย็นเนาะใช้ความอดทน
มันเป็นเทคนิค มันเป็นเทคนิค
เออ
ของคนทำผิด
ค่ะ
นะแล้วจะไม่ยอม เสียค่าปรับไม่ยอมอะไรอย่างเงี้ยนะบางคนก็บอกไม่มีใบอะไรก็ไม่มีเลย
อืม ค่ะ
ที่มีคือกวนเขาป่วนเขาและอันนี้นะป่วนเขานะถ่ายคลิปเอง
อืม ค่ะ
ไปออกสื่อเองไม่รู้หรือว่าคลิปที่คุณออกมาเนี่ยเสียงที่คุณพูดน้ำเสียงหรือข้อความที่คุณพูดเนี่ยมันเป็นภัยกับตัวคุณเองอะ
อืม
อย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
ก็ สมแล้วล่ะฮะที่จะต้องโดนลักษณะอย่างเงี้ยนะ
ค่ะก็เป็นเรื่องที่น่าชื่นชมนะคะชื่อดาบตำรวจเล็กศรีสมบุญนะคะก็ได้รับกำลังใจไปนะจากพลตำรวจโทคำรณวิทย์ทูปกระจ่างนะคะก็เป็นเงินส่วนตัวจำนวนหนึ่งนะคะแล้วก็บอกว่าเป็นขวัญและกำลังใจ
อ่า อ่า
ยังไงก็ใจเย็นๆกันสักนิดนึงนะคะว่าจะเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นนะ
ก็มันจงใจมันไม่ใช่เรื่องใจเย็นใจร้อน
อืม
คือพอรู้ว่าตัวเองผิดแต่ไม่รู้จะทำยังไงแทนที่จะ ยอมรับเสียค่าปรับเอาใบสั่งไปอะไรไป ก็ป่วนให้อย่างนั้นอ่ะนะฮะก็
อืม ใช่ค่ะ
อ้างโน่นอ้างนี่เรื่องกฎหมายอะไรก็ไม่รู้นะคือจริงๆคนรุ่นใหม่นะไม่ควรจะใช้เทคนิคอย่างนี้
อืม
นะฮะ
ค่ะสุดท้ายก็มีการเข้าไปขอโทษกันเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับช่วงต่อไปค่ะเดี๋ยวเราจะมาตามติดในเรื่องของการเลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภากันสำหรับช่วงนี้พักสักครู่ค่ะ
ครับ